ตอนนี้เรากำลังจะไปท้องนากันนะคะ นี่ก็เป็นถนน สาสี่เหลี่ยม ซึ่งลาดยางอย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ท้องนาของเราเป็นยังไงบ้าง ก็จะเลี้ยวเข้า ซอยนี้นะคะ เป็นซอยพระรถสิบเจ็ด ขีดหนึ่ง จะเห็นว่าทางดีมากๆเลย
ปล่อยทาง
นี่ก็เป็นบริเวณ ท้องนาของเรานะคะ ซึ่ง เราได้ ผูกวัวเอาไว้หลายตัวเลย ข้างหน้าก็จะเป็นตัวสีแดง นี่ตัวสีแดง วัวตัวสีแดง
อ่าตัวลง
ไปไหน พาไปดูวัวใช่ไหม น้องการ์ตูนพาไปดูวัว
เดี๋ยวอีก
นี่ก็เป็นบรรยากาศท้องนา ซึ่ง มีวัวเต็มไปหมดเลย น้องการ์ตูนพาไปไหนนะครับ
วัว
ไปไล่วัวใช่ไหม
ไม่ใช่วัวหนู
เราอยู่ร่มเหรอ น้องการ์ตูนสัมภาษณ์หน่อยวันนี้มาทำอะไร
เลย
หันมาหันมา วันนี้มาทำอะไร
มาเอาวัวกลับบ้าน
วัวกลับบ้านเหรอ มีหลายตัวไหมล่ะ มีหลายตัวไหม
แค่นี้
มีอยู่สี่ตัว เป็นตัวผู้กี่ตัว
ตัวหนึ่งตัวสอง
ไหน โอ้
ตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวเจ็ด
ซูมดูวัวน้องการ์ตูนกัน โอ้นี่ไงวัว ป๊าป๊ากำลังไปเอาวัว วัวเยอะมากเลย ชื่ออะไรมั่งครับ วัวชื่ออะไรมั่งครับรู้ไหม
ชื่อแดงชื่อเขียว
ชื่อแดงชื่อเขียว ชื่อนวลใช่ไหม โอ้
แล้วก็น้ำแดงแล้วก็หมูเด้ง
วัวมีอะไรบ้างนะ ชื่ออะไรบ้างนะ น้ำแดงน้ำเขียวอะไรอีกนะ
หมูเด้ง
เอาหันหน้ามาก่อนหันหน้ามาก่อน มีน้ำแดงน้ำเขียวอะไรอีกนะ หมูเด้งเหรอ
นู่นหมูเด้งนู่น
ไหนตัวไหนหมูเด้งนะ ตัวสีแดงใช่ไหม โอ้ตัวสีแดงไกลๆคือหมูเด้ง นี่วัวใครกำลังมา โอ้บรรยากาศท้องนาแบบว่า ดีมากๆเลย ป๊าป๊าก็กำลังปลดวัวอยู่เห็นไหม การ์ตูนเคยมาไล่วัวไหม เคยมาไหม ยังไม่เคยเหรอ แล้วอยู่บ้านไล่ช่วยช่วยปู่ไหม ช่วยเหรอ เออ อยู่บ้านไล่ช่วยปู่ด้วย จะเดินไปไหนอ่ะ นี่ก็เป็นวัว กำลังเดินมา หาน้องการ์ตูน น้องการ์ตูนหลบวัวหน่อยได้ไหม วัวกำลังเดินมาเห็นไหม มานี่ก่อนมานี่ก่อนเนอะ หลบวัวก่อน
วัวหมูเด้งอะไรมันออกมา
โอ้อันนี้วัว ตัวใหญ่มากเลยบามั่นนะเนี่ย เดินไปไหนเอ่ย เดี๋ยวกลับไปไหนวัว ตัวนี้เป็นตัวเมียสีแดง
อันนั้นคือ
สวยมากเลย
อันนั้นคือไร่ ฟ้า
ส่วนที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นก็เป็นตัวเมียป๊าป๊ากำลัง
ป๊าป๊าอันนั้นคือไร่ของป๊า
อันไหนคือไร่ของป๊าลูก ไหนนู่นน่ะเหรอ โอ้ นาใช่ไหม ป๊าป๊ากำลังไปไล่วัวอยู่เห็นป่ะ
เดี๋ยวป๊าไป
เออเห็นไหมไกลๆป๊ากำลังไปไล่วัวอยู่ แล้วการ์ตูนจะไปไหนครับ การ์ตูนกับรอป๊าป๊าตรงนี้แหละ
เราไปจุดต่อ
อะไรนะ
จุดต่อไป
เหรอ
จุดต่อไปจะไปทางนี้
อ๋อเดินไปทางนี้เหรอ
ไม่เห็นอะไร
โอ้นี่ก็เป็น ท้องนาแล้วก็ วัวเยอะแยะเลย นี่ก็จะเป็นสี่โมงเย็นแล้ว การ์ตูนก็พาไปดูวัว การ์ตูนมานี่ มานี่มานี่เร็ว โอ้การ์ตูนกินอะไรอ่ะ กินน้ำแข็งเหรอ
น้ำ น้ำเขียว
แล้วช่วยป๊าป๊าเลี้ยงวัวไหมเนี่ย การ์ตูนอ่ะ มาเร็ว วัวมาแล้วนู่นอ่ะหลบวัวก่อน นู่น อ่ะหลบวัววัวกำลังเดินมา
วัวมีสองตัวเอง
โอ้ วัวกำลังเดินมาตัวนี้ชื่อจงเหรอ ใช่ไหม เออเนี่ย จงมีลูกกี่ตัวแล้วน่ะวัวชื่อจงอ่ะ ฮะ
ตัวมีลูกสองตัว
มีกี่ตัวนะ มีสองตัวเหรอโอ้ จงมีลูกสองตัว
ไม่ใช่ห้าตัวนะ
มาแล้วป๊าไล่วัวมาแล้วนู่นไง ป๊าไล่วัวมาแล้ว
เขาเป็นเพื่อนกันนะ
เออนี่ไง วัวเยอะเลยเราต้องหลบวัวก่อนนะ อืมสวยมากๆเลย อันนี้เป็น วัวแม่วัวพันธุ์บราหมัน ไปเดินไปแล้ว กลับบ้านแล้ว จูนเร็ววิ่ง เร็วช่วยป๊าป๊าเร็ว เออ จุนตะตูนไปวิ่งไป จับเชือกวัว โอ้ ตูนไม่กลัววัวเลยอ่ะ ตูนไปจับเชือกวัวแฮะป๊าป๊าเหรอ ยังไม่เคยเห็นการ์ตูนกลัวอะไรเลยเนี่ย มาแล้ว หนุ่มน้อย นิตันมาแล้ว
ดึงไว้ลูกดึงไว้
เออตูน หนูวัวตกใจ การ์ตูนเลี้ยงวัวจับเชือกวัวเนี่ยการ์ตูนเก่งว่ะ อย่าตูนมานี่ตูนมาหาป๊าป๊าก่อน วัวมันตกใจนิดหน่อยครับ เดี๋ยวรออีกสองตัว เดี๋ยวตั้นไล่วัวเร็ว นู่นน่ะ
เซรั่มนานาโคตรเลย
อ่ะเร็วอันนี้นิวตันมาช่วยเลี้ยงวัวด้วย เดี๋ยวรอลูกวัวก่อน อันนี้ตั้นไปไล่วัวมาเร็ว นิวตันไล่วัวมา อันนี้เป็นตัวเมียนะคะ นี่ตัวเมีย อันนี้น้องนิวตันกำลังไปไล่วัว นิวตันไล่วัวไปกลับบ้านกันเถอะเรา อ่ะนิวตันเร็วเดินไปไล่วัวมาเร็ว นี่วัวตอนเย็นก็กินดีอย่างนี้เลย โอ้ วัวกำลังกินหญ้าอยู่ ตัวนี้สวยมากเลยอะตัวสีแดง นิวตันมีตัวสีขาวด้วยลูกเนี่ย ตัวสีขาวก็ของเรานะ
ตัวสีขาวมันจูงยาก
แค่ไล่เฉยลูกเดี๋ยวก็มา
แต่หนูลงไปไม่ได้
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร กำลังมากำลังมา ตัวนี้ตัวผู้และตัวเมียนิวตัน นี่วัว สวยมาก
ก็ของใคร
นิวตันอย่าไปดักหน้ามันลูกนิวตันเดินไปฝั่งนี้ครับ นิวตันเดินไปฝั่งนี้ลูกอย่าไปดักหน้ามัน
แม่แม่ก็อย่าไปดักมันดิ
แม่ไม่ได้ดัก นี่วัวไปแล้ว นั่นน่ะลากว่าวมาให้นิวตันด้วยนะ
โอ้
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าวิ่งไล่มาลูก
ได้ว่าว
ได้แล้วของแถมเป็นอะไร
ว่าว
ของแถมเป็นว่าวอะ <laughs> ไหนอะ
จะเป็นซีเกตหรือว่าไง
แล้วมันจะขึ้นไหมน่ะ
ขึ้นดิตามหลักวิทยาศาสตร์ต้องขึ้นอยู่แล้วจับเชือกขนาดเนี้ย
โอ้ ไปเดี๋ยวเรา กลับบ้านกันดีกว่า นิวตัน
ว่าวใครไม่รู้
ก็ใครไม่รู้ อ่ะน้องการ์ตูนเดี๋ยวไปกับอา ไปแล้ววัวกลับบ้านแล้ว การ์ตูนไปไปกับอาเหรอ นี่การ์ตูนไล่วัวด้วยเก่งมากเลยนี่ไง วัวมาถึงบ้านแล้ว มีทั้งหมดสี่ตัว นี่
จอง
เออเรามีเด็กที่จะมาไล่วัวด้วย
มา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 
นี่
มามามา
จอง
มา
อ่ะ
มามามา
ไปช่วยป๊าไล่วัวหน่อยดิ โอ้วัวเยอะมากเลย
ไปเร็ว
นี่ มาถึงก็มากินน้ำกัน อาตูนมาไล่วัวเร็ว
นวล
นิวตันก็มาช่วยไล่วัว อ๋อวัว ที่เห็นอยู่เสื้อฟ้าก็เป็นคนเลี้ยงวัว นี่วัวหลายตัวมาก มีทั้งหมดตัวเมียสามตัวตัวผู้หนึ่งตัว นิวตันก็มาช่วย ไล่วัวกัน มาถึงก็หิวน้ำกันเลยทีเดียว
อย่าดื้อ
ตัวนั้นชื่ออะไรนะลูก
จง นวล ไออะไรไม่รู้ไอ้น้ำโชค ทองแดงวะเนี่ยไอ้พวกพูดทองแดงก็ไม่รู้เลยป่ะ
นิวตันช่วยลุงไล่วัวดิลูก
เข้าไหม เฮ้ย เฮ้ย มา ลงมา ไป ไป ลง ลงมาลงมา